สวัสดีครับพวกเรา Shutter Matter ครับผม
Shutter Matter ครับวันนี้เราจะมาสอนมุมกล้องในการถ่าย portrait กันครับ
โอเคค่ะ ไปดูกันเลย
เย้
โอเคครับเรามาทำความเข้าใจก่อนว่ามุมกล้องในคลิปนี้เนี่ยผมจะหมายถึง angle ในการถ่ายก็คือว่าถ่ายกดแบบนี้ถ่ายระยะสายตาแบบนี้หรือว่าถ่ายเสยแบบนี้ว่าในการถ่าย portrait เนี่ยเวลาออกมามันต่างกันยังไงหรือว่าในสำหรับแบบที่โดนถ่ายเนี่ยจะต้อง act ยังไงเดี๋ยวเราจะสอนทั้งสองมุมเลยวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
รวมไปถึงมันให้อะไรนะมันให้ความรู้สึกยังไง
ให้ความรู้สึกยังไง
โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
จ้า
โอเคครับอุปกรณ์ครับวันนี้ผมมากับ Canon R8 และเลนส์ RF 35 f 1.8 Macro IS STM โอ้โหชื่อนี้ลากยาว
ไอเปลี่ยนกล้องแล้วเหรอ
<laughs> โอเค ไม่ได้เปลี่ยนวันนี้เอา R8 มาใช้ RP ลูกรักยังนอนอยู่
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้เดี๋ยวจะมาลอง R8 ให้ดูแล้วก็เรื่องมุมกล้องเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องใช้เลนส์แบบ wide นิดนึงมันถึงจะเห็นความต่างได้แบบชัดเจนหน่อยก็เลยเลือกมาเป็น35ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละมุมของ35มิลออกมาเป็นยังไงอย่างแรกเรามาดูมุมกดกันก่อนก็คือเราจะถ่ายจากข้างบนลงมาแบบนี้นะครับอันนี้แนวค่อนข้างเห็นใช่ไหมนามิตึ๊ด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 โอเค มุมกดอย่างนี้นะครับ
เห็นอยู่
ซึ่งก็คือเรียกว่ายังไงก็ได้ที่เราสูงกว่าระดับสายตาถ้าระดับสายตาเราวันนี้มุมกดก็คือจากนี้ไปไม่ว่าเราจะกดแบบกดขนาดไหนก็ตามนะโอเคซึ่งเวลาถ่ายกล้องที่มันมีจอ flip เนี่ยมันก็จะง่ายไง
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
อย่างเช่นกล้อง
Canon R8 เฮ้ย
เย้แล้ว
<laughs> ได้มาเอาใหญ่ได้มาเอาใหญ่
เออ
โอเคซึ่งเวลาเราถ่ายมุมกดแบบเนี้ยมันก็จะได้ความแบบว่าถ้าแบบเป็นสาวเงี้ยมันก็ดูแบบน่ารักดูแบบว่า
อืม
ดูตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
โอเคครับ1 2โอเค
การที่เราถ่ายมุมกดลงมาหน่อยเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนว่าอย่างที่ไอซ์บอกว่าดูน่ารักดูอายุน้อยกว่าผู้ถ่ายอ่ะหรือว่าผู้ดู
หรือว่าคนดูใช่
ใช่นั่นแหละ
มันก็จะให้แลดูแบบว่ามีความตัวเล็กตัวน้อย
อารมณ์นั้น
เลยครับ แต่ถามว่าถ้าจะโพสเท่ๆได้ไหมก็ยังได้อยู่เดี๋ยวลองดูนี่ไม่นัดนางแบบด้วยเรารู้มือว่า
เราเลือกนามิมาก็เพราะเหตุการณ์นี้
เพราะงานนี้ <laughs> เพราะว่าคนเดียวทำได้ทุกอย่างโอเค1
ใช่
2เดี๋ยวครับ โอเค ประมาณนี้และรูปที่ได้เป็นแบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะเสริมก่อนว่ามุมกล้องที่เราบอกมาเนี่ยมันคือองศาการถ่ายใช่ป่ะแต่ว่ามันสามารถใช้องค์ประกอบภาพที่เราเคยสอนไปได้เหมือนกันก็คือมันเป็นเรื่องที่แยกกันมุมการกดเนี่ยเรื่องนึงแต่ว่าองค์ประกอบภาพก็อีกเรื่องนึงเราสามารถใช้มุมการกดพร้อมกับเส้นนำสายตาแล้วก็จุดตัด9ช่องได้ในคราวเดียวกัน ก็จะได้ประมาณนี้ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบใช้ในการถ่ายมุมกดก็คือเขาเรียกว่า fake selfie ทำเป็นว่านางแบบใช้มือถือถ่ายตัวเองแต่ว่าเป็นกล้องเรา ซึ่งนามิเชี่ยวชาญมากเดี๋ยวนามิจะทำให้ดู
บ่อยมากแล้ว ถ้าไม้ตาย
โอเคอันนี้โอเค1 2 3โอเค1 2 3โอเคกฎของการถ่าย fake selfie ก็คือว่าเราอย่าตั้งให้มันตรงมากเพราะเหมือนคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยองค์ประกอบหรือนู่นนี่นั่นมันจะแบบไม่ได้เป๊ะมากแล้วก็พยายามแบบว่าเอียงเอียงแกล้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 งว่ากล้องเอียงนิดนึงมันก็จะดูธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ ก็ เหมือนสาวๆที่เขาเวลาเขาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเขาก็จะเอียงไปเอียงมาหมุนไปหมุนมา
ใช่ ถูกต้องประมาณนี้และรูปก็จะได้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย
โอเคครับผม
อันนี้ก็เป็นมุมกดอีกขั้นหนึ่งก็คือให้นางแบบอยู่ขั้นบันไดที่ต่ำกว่าเราเราก็จะได้มุมกดอยากได้เต็มตัวก็ได้โอเค1 2 1 2อันนี้เราทำเป็นเดินขึ้นมาก็ได้เวลาเราเดินหลอกๆเราจะเดินยังไงครับ
ตั้งตัวไม่ถูก
เราเดินแค่ครึ่งเดียวนี่
เออ
เป็นไงนางแบบมืออาชีพของเราเราจะ1 2ฮึโอเค เหมือนก้าวแค่ครึ่งเดียว
เออ
แล้วมันจะเนียนแล้วเรากดตอนมันเนี่ย
ใช่
โอเค
จังหวะ
มาครับ1 2โอเคขออีกทีหนึ่ง1 2มา โอเคกำลังคิดว่าถ้ากดกว่านี้อีกกดไปเลยอันนี้คือแทบจะ top down เลยนะ โอเคสวยครับ อันนี้ก็คือหา compose ขออันเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง โอเคครับ โอเค
จริงๆก็คือว่าปกติเราจะเห็นในนะมุมกดเนี่ยเราจะเห็นในหนังหลายเรื่องที่เขาพยายามจะสื่ออารมณ์ว่าตัวละครตัวนั้นน่ะดูด้อยกว่าอีกตัวละครหนึ่งเวลาที่เขาถ่ายหนังเขาจะถ่ายผ่านไหล่กันถูกป่ะ
มุมกด
ถ้าตัวละครอีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ในมุมที่ต่ำกว่าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครตัวนั้นน่ะถูกตัวละครอีกตัวหนึ่งกดอยู่ใช่อารมณ์นั้นมันอารมณ์เดียวกันเลย
กดอยู่ กดดันด้วยอำนาจด้วย power อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตัวละครที่ มีข้อมูลน้อยกว่าหรือว่ารู้น้อยกว่าดูมีอำนาจน้อยกว่าเนี่ย
หรือยศน้อยกว่า
ใช่ จะถูกแบบกดอยู่มุมที่ต่ำกว่าอะไรเงี้ย
อันนี้คือเรียกว่านัยยะของมุมภาพ
ประมาณนี้ ประมาณนั้นครับผม
ครับ
วันนี้รียูเนียนนางแบบนะ
<laughs> นามิ comeback
นามิคลิปเนี่ยเพิ่งลงไปไม่นานนะ <laughs> แต่ว่าต้องถามว่านามิว่าถ่ายกันเป็นปีอะ
ถ่ายเป็นปี
เพราะว่าสีผมเปลี่ยนแล้วงอกแล้วแก่แล้วเนี่ย
ถ่ายกันเป็นปีอะคลิปนั้นอะ หายไปไหน
ความอยากทำคอนเทนต์ให้คนดูนะโอเค
แล้วเราอยู่ตรงนี้กัน ไออยู่ตรงนู้น ไหนเวลามีลองไปยืนอยู่
ได้แหละ ไปอีกเยอะเลย อีก
ตรงใต้ไอเลยอ่ะ
พอ โอเคครับอันนี้เป็นการถ่าย top down หรือว่ามุมกดแบบขั้นสุดแล้วกันก็คือเราจะถ่ายกล้องเนี่ยขนานกับพื้นเลยคือกล้องเนี่ยกดลงพื้น90องศานะครับคือกดแบบตรงๆเลยมันจะได้มุมแบบแปลกตาเหมือนอารมณ์แบบว่าถ้าเรามีโดรนเป็น drone shot ก็ได้นะครับใช้โดรนถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ยหรือถ่ายวิดีโอก็จะได้มุมนี้เหมือนกันแต่นี้เราไม่มีไงเรามาสอนแบบมือใหม่ใช่ไหมเราก็มากับกล้องตัวเดียวแต่ว่าผมอยู่บนสะพานลอยแล้วก็ให้นามิอยู่ที่พื้น ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาดูภาพที่ได้กันว่าเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายกดลงไปให้มันได้ที่สุดเท่าที่ทำได้ ต้องแบบท่าใหญ่ๆเลย นามิเดินมาทางนี้ ลงไปอีกนิดนึงโอเคสวยเลยโลกสวยที่สุด1 2โอเค โอเคอันนี้มีพอดีมีต้นไม้มารับเป็น foreground ให้เราพอดีบังน้ำที่ขุ่นๆก็สวยสดใสน่ารักกันไปนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้น่าจะสุดท้ายละ top down แบบกดลงเต็มๆอยู่บนสะพานลอยนางแบบอยู่บนพื้น <laughs> ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกัน go โอเคครับต่อมาก็คือระยะสายตาระยะตรงกลางซึ่งหลายที่เนี่ยตากล้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วแบบก็มักจะตัวเตี้ยกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยตากล้องหยิบขึ้นมาจะถ่ายเลยแบบนี้ มันจะกลายเป็นมุมกดหน่อยๆนะซึ่งถ้าเราอยากได้ eye level จริงๆเนี่ยเราพยายามให้ตัวเลนส์กล้องเนี่ยส่องเข้าไประยะเดียวกับตาเป๊ะๆอย่างนี้เลยนะเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยผมสูง170กว่าผมมาปุ๊บผมก็จะถ่ายอย่างนี้มันจะเป็นแบบมุมกดนิดนึงถ้าเราอยากได้ eye level จริงๆเราต้องแบบย่อหน่อยเนี่ยก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันจะต่างกันนิดนึงเดี๋ยวเทียบไปให้ดูว่าการถ่ายและสายตาเนี่ยมันจะดูให้แบบเนี่ยมองกล้องแบบตรงๆมากกว่าได้ความรู้สึกที่เหมือนเรามองไปที่แบบเรียกว่าใกล้ชิดมากกว่ามันจะได้ความรู้สึกแบบคุ้นเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
อืม อยู่อยู่ อยู่ใน ใช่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 
ประมาณนี้หรือว่าอีกกรณีนึงสมมติว่าผมชอบ background นี้แล้วเดี๋ยวให้นามิลองนั่งดูสมมติว่าถ้าเราไม่ได้นึกถึงนั่งย่อๆก็ได้ไม่ต้องนั่งเต็มๆก็ได้
เออเออ
ประมาณนี้สมมติว่าผมอยากได้ background ตรงนี้แต่ว่าเราไม่ได้คำนึงถึงระยะสายตาเรามาถึงปุ๊บเราถ่ายเลย ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค แต่คราวนี้เราอยากได้ระยะสายตาแล้วอยากรู้สึกว่ามากันนี้ผมก็ต้องนั่งแล้วก็ถ่ายให้เลนเนี่ย ตรงกับตานามิแบบนี้
และที่สำคัญผมก็ต้องนั่งด้วย
<laughs> เพราะว่าเราอยากได้เรียกว่าเหมือนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันตอนนี้พี่มาโนดก็อยากให้คนดูเนี่ยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเราด้วยพี่มาโนดก็เลยต้องนั่งด้วยนี่คือเหมือนเรามาถ่ายด้วยกันโอเค
ใช่
ซึ่งรูปที่ได้มันก็ต่างกันนะก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเนี่ยเรามาเดินเล่นกับนามิด้วยกันจริงๆประมาณนี้อันนี้เป็นระยะสายตาเดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นๆด้วยว่าเดี๋ยวภาพออกมาเป็นยังไงไปอันนี้คือระดับสายตาเหมือนกัน ก็คือ เราถ่ายเลนเนี่ยชี้ตรงไปที่ระดับสายตาของนางแบบ ก็ได้มุมแบบว่าคุ้นเคยเหมือนแบบเป็น point of view มาเดินเล่นกับนามิ ประมาณนี้อย่างที่บอกก็คือไม่ว่าน้องจะยืนจะนั่งจะเดินจะนอนเราก็ต้องนอนไปด้วยทำยังไงก็ได้ให้ เลนกับสายตาอยู่ระดับเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เราต้องทำถ้าเราอยากได้เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวทุกมุมเนี่ยผมจะมีทิปให้เอาไปเล่นกันเมื่อกี้เรามี fake selfie ของมุมกดใช่ไหมระยะสายตาเนี่ยมันจะมีทิปให้ไปเล่นก็คือว่าให้แบบ react กับกล้องเหมือนกับว่ากล้องเนี่ยเป็นคนคนหนึ่ง เลยเหมือนให้นามิ react เหมือนสมมติว่าเราเพิ่งมาเจอกันเหมือนแบบว่ามาทักทายกล้องว่าเอ้ยมาแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเรานัดกันแล้วนามิเดินมาเจอพี่พอดีโอเคเดี๋ยวนามิไปเริ่มจากตรงนู้นก็ได้1 2มา โอเคการ react กับกล้องง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือใช้พ็อปช่วยไปซื้อน้ำส้มมา ซึ่งมันก็จะเล่นได้2แบบเลยก็คือว่าเรา act ว่ากล้องมันเป็นคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมีมือได้ก็คือตากล้องเนี่ยยื่นน้ำให้ หรือว่านามิอาจจะแบบว่ารับหรือแบบยื่นน้ำให้อะไรเงี้ย เดี๋ยวลอง
นี่ครับ
สมมติว่านั่งตรงนี้ก็ได้
ผู้สร้าง story
อย่างที่บอกว่าเราต้องแบบนั่งเราก็ต้องลงด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมจะขอยืนแต่ flip จอแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอ react แบบว่าเฮ้ยอะไรเงี้ย1 2 <laughs> ใหญ่ไป อันนี้ก็มาแบบเด็กการแสดงอีกแล้ว เอ้ย1 2
นามิการละคร
โอเค โอเคใช่และนี้สมมติว่ากลับกันก็คือ react นามิยื่นมาแบบว่ากินไหม อย่างนี้
อ๋อโอเค
โอเค โอเค ขอ react แบบว่าเปิดฝาไม่ออกแบบ
โอ้ยปกติเปิดได้ด้วย
เฮ้ย นามิบอกดูกล้าม
โอ้ยเฮียแข็งแรง แข็งแรง
ดูกล้ามหนูด้วย
ผู้หญิงแข็งแกร่ง
โอเค ยื่นมาเธอเปิดให้หน่อยโอเค และภาพที่ได้ก็เป็นแบบนี้ โอเคครับอันสุดท้ายของเราก็คือมุมเสยหรือว่าเป็น worm eye view มุมมองของหนอนเหมือนกล้องจะเป็นหนอนแล้วก็มองขึ้นมา แต่ว่าในการถ่าย portrait เนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้งัดสุดขนาดนั้นอาจจะแบบว่างัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งภาพที่ได้ออกมาก็จะแบบเพิ่มความเท่ความอลังการของภาพทำให้ดูแบบว่านามิเป็นคนแบบยิ่งใหญ่ ถูกต้อง
ยิ่งใหญ่
<laughs> ซึ่งเมื่อกี้น่ารักไปแล้วเดี๋ยวให้นามิโพสเท่ๆให้ดู
ชุดก็คือน่ารักมาก
<laughs> เป็นได้ทุกอย่างโอเคมาเดี๋ยวมาถ่ายมุมเสยมุมงัดให้ดูกันมาโอเคเดี๋ยวจะลองงัดแบบนิดๆให้ดูก่อนว่ามันจะเพิ่มความเท่มาเป็นยังไงบ้างอันนี้เรางัดแบบเล็กน้อยขอแบบว่า เท่ๆโอเค เนี่ยซึ่งแค่เราถ่ายงัดขึ้นมานิดนึงมันก็ดูแบบว่ามีความเท่ละเนี่ยเวลานามิโพสก็คือนามิจะหันหน้าขึ้นใช่ป่ะแต่ว่าตาจะมองลงมาที่กล้องมันจะดูแบบว่าเพิ่มความแบบเท่ๆเชิดๆหน่อย สวยครับ โอเคต่อมาคือเวลาเรางัดขึ้นเนี่ยเราจะเห็น background ข้างหลังเนี่ยได้แบบว่าชัดเจนกว้างยิ่งขึ้นซึ่งแถวนี้เรามีทั้งต้นไม้มีทั้งตึกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาถ่ายงัดเนี่ยแล้วเราจัดองค์ประกอบข้างหลังให้สวยงามด้วยมันจะดูอลังการขนาดไหน สวยเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับวันนี้พอเรามากับเลนส์35ซึ่งมันเป็นวายแบบนิดๆพอดีเวลาเราถ่ายงัดขึ้นเนี่ยถ้าเราให้นางแบบชี้ขามาที่กล้องมันจะเพิ่มความสูงให้กับนางแบบได้นะครับ มาซึ่งเราเคยทำไปให้ดูหลายคลิปแล้วแต่ว่าคลิปนี้เรามาเจาะกับเลนส์วายพอดีก็เลยมาอีกทีหนึ่งโอเค1 2 1 2โอเคเดี๋ยวนะมีค้างอันนี้เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า ถ่ายมุมเสยมันเป็นแบบนี้ถ้าเราถ่ายมุมตรงๆ เดี๋ยวไปเทียบกันดูว่านามิสูงขึ้นกี่เซน <laughs> มันสูงขึ้นจริงโอเค และอันนี้เป็นการถ่ายมุมเสยแบบขั้นสุดก็คือถ่ายจากพื้นเนี่ยขึ้นมาเลยแต่นี้เราอาจจะถ่ายแบบ90องศาเป๊ะๆไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะย้อนแสงมืดเกินไปอันนี้ก็เลยแบบเอียงๆนิดนึงแต่ว่าข้างบนเนี่ยเป็นท้องฟ้าเลย นะ ซึ่งเดี๋ยวให้นามิลองแบบว่าแบบเคยเห็นฉากในโฆษณาปะเหมือนแบบเหมือนกล้องหล่นอะแล้วก็แบบเดินหยิบอะไรเงี้ย ใช่หยิบเอาแบบมือแบบนี้เลยโอเค
มือคว่ำ ตอนนี้นามิกำลังเป็นยักษ์อยู่
ได้นะสวัสดีเอามือไว้อิส
โอเค
ต้องจัดมุมให้นิดนึงโอเค1 2
ลอง
ลองแบบวิดีโอ
กำลังข่วนคนดูอยู่ <laughs> ได้เหรอ
ครับซึ่งมุมกล้องที่เราเห็นในวันนี้นะมากับ Canon EOS R8 กับเลนส์ 35 mm f 1.8 Macro IS STM นะครับผมภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเรียกว่าสวยเคลียร์น่ารักมุ้งมิ้งกันไปนะครับถ้าใครสนใจกล้องกับเลนส์ชุดนี้นะครับก็สามารถไปลองได้ที่ Zoomcamera มี demo แบบนี้ให้ลองทุกสาขาเลยอยากรู้มีสาขาไหนบ้างไป search ที่เว็บไซต์ดูได้ครับผม
พี่อยากรู้อย่างหนึ่งว่าการที่มันมาประกบกันเนี่ยมันโอเคไหมมันกำลังดีไหมมันแบบหนักเบาอะไรยังไง
อ๋อเรียกว่าเบาเบามากต้องบอกว่าตัวเลนส์35 ตัวเนี้ยมันเบาแล้วกล้องมันก็คือเป็นกล้อง full frame R8 เนี่ยเป็น full frame ที่เบามากด้วย
อืม
คู่กับเลนส์ที่เบามากมันก็เลยเป็น combination การถ่ายสาวที่สะดวกสบายมากเนี่ยผมถ่ายไม่ต้องมีสายของกล้องไม่มีอะไรเนี่ยเดินไปเงี้ยชิวๆไม่ปวดมือเลย
อืม โอเค
นะอันนี้เบามากนะครับไอชุดเนี่ยเป็น35มันเป็นระยะที่ผมชอบด้วยถ้าใครเห็นอะไรคลิปคือผมใช้ระยะ35บ่อยอยู่แล้วพอเป็นเซตนี้ก็เลยถ่ายเรียกว่าชิวๆเลย
อืม
สบายๆเป็นระยะถ่ายสาวที่ใช้งานได้สวยงาม f 1.8 ละลายแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมไฟล์เดี๋ยวลองเอาไปแต่งดูก็เป็นภาพที่ทุกคนเห็นไปแล้วตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยทุกคนเห็นก่อนนะตอนนี้
อืม เออจริง
อ่ะโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเรียกว่าเป็น test shot ให้ดูแล้วกันว่าแต่ละมุมกล้องเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างอันนี้อาจจะไม่ได้เน้นสวยงามละเน้นเปรียบเทียบให้ดูนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
โอเคอันนี้เดี๋ยวจะเป็น test shot เดี๋ยวผมจะถ่าย close up ครึ่งตัวแล้วก็เต็มตัวให้ดูว่ามุมกดมุมระดับสายตามุมเสยแต่ละแบบเป็นยังไงบ้างเน้นเทียบให้ดูทุกคนจะได้เห็นว่าเวลาถ่ายแต่ละระยะแต่ละมุมภาพเนี่ยต่างกันยังไงอ่ะเราถ่ายไล่ไปเลย close up มุมกดก่อนเดี๋ยวเริ่มจาก close up ก่อน อ่ะสายตาครับโอเค1 2แล้วก็มุมเงยนิดนึง ครึ่งตัว มุมกดก่อน นะครับ ระดับสายตา โอเค เนี่ยผมเปลี่ยนระดับเนี่ยผมทิ้วจออย่างเดียวเลยเห็นไหม
เย่นะ
ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องแบบ
เย่นะ
ใช่ไหมโอ้โห
เฮ้ย
seamless จัดๆอันนี้เต็มตัวนะครับ1 2โอเค อันนี้ระดับสายตาแต่ว่าเต็มตัวนะครับ มา แล้วเดี๋ยวเอามาแปะเทียบกันให้ดูนะครับว่าแต่ละอันแตกต่างกันยังไงแล้วก็ใช้ในสถานการณ์ไหนก็ ลองดูกันครับ โอเคครับก็ประมาณนี้กับมุมกล้องกับการถ่าย
ครับ
portrait เดี๋ยวให้จานโนดเสริมอะไรหน่อยอยู่หลังกล้องมานาน
แต่ละสถานการณ์อ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูก ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดูหรือว่าอะไรเงี้ยพอเรารู้
ใช่ ใช่
3-4 อย่างที่เราบอกในวันนี้แล้วมันก็เอาไปประยุกต์ใช้กับการถ่ายของเราอย่างเช่นเราอยากจะให้รู้สึกว่าแบบดูเป็นเด็กเป็นอายุน้อยกว่าคนดูภาพเงี้ยเราก็อาจจะถ่ายมุมกดลงไปนิดหน่อยเหมือนว่าผู้ใหญ่ดูเด็กอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าอยากให้แบบดูมีความสง่าผ่าเผยมีความมีพลังอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเป็น มุมจากมุมต่ำหน่อยอะไรเงี้ย พอเรารู้เงี้ยเราก็จะถ่ายอะไรที่มันตรงจิตใจเราได้มากขึ้น
เรียกว่าเรามีลูกเล่นในการถ่ายเพิ่มขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าแต่ละแบบเนี่ยสื่อสารออกมาเป็นอารมณ์แบบไหน
ถูกไหม ใช่ ใช่ไม่ใช่ว่าแบบ
ก็เอาไปเลือกใช้ได้
ไม่ใช่ว่าหยิบขึ้นมาถ่ายไปกูรู้สึกว่าเอาความรู้สึกตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าของพวกนี้มันมีเหตุมีผลอยู่นะ ถ้าเรารู้ปุ๊บเราก็จะถ่ายได้สนุกมากขึ้นแล้วก็ตรงใจมากขึ้นไม่ได้เกิดจากความฟุกๆอย่างเดียว
แบบหยิบมาถ่ายเลย
ใช่ใช่ใช่
แบบเอ้ยรอบนั้นไปถ่ายมุมนี้สวยจังเลยไปมาอีกรอบนึงเอ้ยถ่ายแบบนั้นไม่ได้แล้วบางทีอาจจะเป็นที่มุมกล้อง
ใช่อาจจะเป็นแบบนั้น
วันนั้นแบบอาจจะนั่งแล้วเรายืนพอดีมันก็เลยได้แต่พอเราลืมคิดเรื่องพวกนี้เราอาจจะเอากลับไปทำซ้ำไม่ได้
ใช่
อันนี้ก็เรียกว่าเพิ่มเป็นหนึ่งปัจจัยในการเลือกใช้เป็นลูกเล่นในการถ่าย portrait ก็เป็นมุมกล้องในวันนี้ครับ
โอเคครับผม
วันนี้ขอบคุณนามิด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้เดี๋ยวชวนมาใหม่ใครเป็น FC นามิก็พิมพ์มาบอกนะครับผมจะได้ลากมาบ่อยๆครับ
ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝาก Subscribe พวกเรานะครับแล้วก็กดถูกใจกดแชร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปอีกเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ
ครับผม ถูกต้องนะครับหรือว่าถ้าชอบมากๆทำยังไงครับ
Super Thanks มีอยู่นะครับ
ครับผมเปิดอยู่ปุ่มข้างล่างนะครับผมเป็นค่าชาค่ากาแฟค่าน้ำให้นามินะครับผม
ใช่ ใครจะเป็นคนแรกที่ Super Thanks <laughs> ช่องเรายังไม่เคยมีเลยใช่ไหม
<laughs> มี
อ๋อ
มาบ้างแล้วมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆมีบ้าง
มีอ๋อ ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณคนที่เคยโดเนทให้พวกเราด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะตั้งใจทำคลิปมันต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ่ายรูปให้สนุกครับทุกคน
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย